แผลเป็นที่เกิดจากการผ่าตัด แผลที่เกิดจากการเย็บ ในช่วง หก เดือนแรก มักพบเป็นแผลนูน ส่วนใหญ่สามารถหายได้ เมื่อแผลมีการซ่อมแซมสมบูรณ์ภายในเวลา หก เดือนถึง หนึ่ง ปี แผลเป็นนูนในบางราย อาจเป็นคีลอยด์ซึ่งมักโตขึ้นหลังการเย็บแผลนานหลายเดือน และมักมีขนาดใหญ่กว่าแผลดั้งเดิมมาก การรักษาหลักของแผลเป็นนูนได้แก่ การฉีดยาเข้าไปในแผล ยาที่ใช้ได้แก่สเตียรอยด์และยาต้านการเจริญของพังผืด การรักษาเสริมอื่นจะมีส่วนช่วยให้ผลการรักษาดีขึ้น และทำให้สีหรือพื้นผิวของแผลดีขึ้นเช่น การทายา การทำเลเซอร์ เป็นต้น ส่วนการรักษาโดยการตัดแผลเป็นนั้น อาจเป็นทางเลือกทางหนึ่ง ซึ่งต้องคำนึงถึงโอกาสการกลับเป็นซ้ำของแผลนูน เนื่องจากเป็นการทำให้เกิดแผลเย็บใหม่ จึงอาจต้องให้การรักษาอย่างอื่น เพื่อป้องกันการกลับเป็นซ้ำเช่น การฉายแสง หรือการฉีดยาสเตียรอยด์และตรวจติดตามอย่างต่อเนื่อง ผลการรักษาขึ้นกับความรุนแรงของรอยโรค ตำแหน่งของรอยโรค และสาเหตุของบาดแผลนั้น